ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มทรกรุงเทพออกมาตรการช่วยเหลือนักศึกษาหอพักสู้วิกฤต COVID-19
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ออกมาตรการช่วยเหลือนักศึกษาหอพัก ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรค COVID-19 เพื่อช่วยเหลือและลดภาระค่าใช้จ่ายของนักศึกษา ดังมีรายละเอียดต่อไปนี้ หนึ่ง นักศึกษาที่เช่าหอพักมหาวิทยาลัย ได้รับส่วนลดหย่อนค่าเช่าหอพัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนเมษายน จนถึงสิ้นภาคการศึกษาที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม สอง นักศึกษาที่เช่าหอพักมหาวิทยาลัย ที่ผู้ปกครองได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค COVID-19 ได้รับส่วนลดหย่อนค่าเช่าหอพัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนเมษายน จนถึงสิ้นภาคการศึกษาที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม และ สาม นักศึกษาที่เช่าหอพักมหาวิทยาลัย จะได้รับคูปองอาหารกลางวันฟรี ตลอดภาคการศึกษาที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม ธิติรัตน์แสงบุญเกิด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ รายงาน
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติระบบตั๋วร่วมตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอพร้อมตั้งคณะทำงานเชื่อมโยงข้อมูล นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมเห็นชอบในหลักการร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมโดยกำหนดให้มีการบริหารจัดการบัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์หรือบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่มีอยู่ทั้งหมดด้วยระบบตั๋วร่วมพร้อมกำหนดให้มีคณะกรรมการนโยบายระบบตั๋วร่วมโดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานรวมทั้งกำหนดให้ผู้บริหารจัดการระบบตั๋วร่วมมีอำนาจหน้าที่บริหารจัดการและบำรุงรักษาระบบตั๋วร่วมบริหารศูนย์บริหารจัดการรายได้กลางรวมถึงกำกับดูแลให้การดำเนินงานในการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมมีประสิทธิภาพตรวจสอบและรับรองมาตรฐานของอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบตั๋วร่วมของผู้ออกและจำหน่ายตั๋วร่วมรายอื่นให้เป็นไปตามมาตรฐานตามข้อบังคับของคณะกรรมการนโยบายระบบตั๋วร่วมเพื่อให้ตั๋วร่วมทั้งหมดมีมาตรฐานเดียวกันและสามารถเชื่อมโยงข้อมูลถึงกันได้ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี